5655
พอดีทาง DMH เขาแจ้งมาครับว่าเราไปยิงเราไปทำอะไรเขาโดยที่ไม่มี story ครับ
มันไม่มี
ก็เลยอยากเรียกว่าเรามาถามครับว่าเราไปยิงเขาเราไปลงมือเขาเนื่องจากอะไรครับ
นี่เหตุการณ์ตอนไหนคะ
เล่าหน่อยครับ DMH
พี่ยูเล่าหน่อยลูก
หน้าสภาเมื่อกี้ครับที่ออกไป เดินไปพารถอยู่ดีแล้วก็ยิงสองคนเลยแล้วก็พอขึ้นรถก็จะเอามีดแทงน้องหัวแดง
สองคนที่ยิงนี่สองคนไหนคะ ตรงเนี้ย
อืม
ตามรูปพรรณสันฐานได้ไหมครับ
ใครยิงคะ
จำได้ไหมลูกคนไหนยิงอ่ะ
เขายืนกันเยอะเกินอ่ะแต่เขาคนนี้เขาก็น่าจะรู้ตัวเองนะ
มีใครไปยิงเขาไหมตรงนั้นอะ
มีพี่จุนหนึ่ง
ไอ้คนใครอะ
ไม่มีนะไม่มีเยอะนะมีคนเดียวนะ
น่าจะ
เขาบอกอยู่กันเยอะ
หมายถึงอยู่กันเยอะครับแต่ไม่ได้บอกว่า
อ๋อโอเคโอเคอ๋อโอเค
แล้วก็คน
เรายิงเรื่องอะไรอะคะ
นะคะ
อยากรู้ว่ายิงเรื่องอะไรเหรอคะ
ลดเสียงหน่อยครับพี่
ไม่กลัวไม่ได้ยินนะคะไม่สบาย
รอเสียงเลยครับ คืออย่างนี้ครับ ที่ชี้แจงให้ก่อนครับคือเขา พาว่า LK Lady ไปลงมือโดยที่ไม่มี story มาก่อนพี่เลยอยากเรียกฝั่งเรามารับทราบก่อนนะครับว่าเราไปลงมือเขาเนื่องจาก story เกิดขึ้นจากอะไรขอทราบหน่อย
บอล
ครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
ว่า โดนต่อยใช่ไหมคะแล้วหนูก็เหมือนพยายามจะคุยกับเขาเรื่องแบบเอาคนต่อยมาขอโทษ
เปิด shouting หน่อยได้ไหมครับ
พอคุยทีไรอะค่ะเขาก็หนีตลอดอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่ยอมคุยไม่ยอมเคลียร์ ใช่
มีหลักฐานที่โดนต่อยไหมคะ
นาน
คือว่าหลักฐานหนูไม่ได้ถือกล้องนะหนูอยู่คนเดียวออกมาจาก airdrop อะค่ะ
อ๋อคือเหมือนเขาต่อยฟาดเราโดนเราอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็หนูก็ไปถามเขาที่แลนด์คาสิโนแล้วเขาบอกว่า คนนั้นน่ะขอโทษแล้วแต่หนูบอกว่าหนูไม่ได้ยินให้มาขอโทษใหม่ได้ไหม
ไม่ครับแล้วคุณก็ไม่มีหลักฐานแล้วคุณก็มาไล่ยิงน้องในแก๊งเราอะแบบนี้มันก็ไม่แฟร์
ทีละคน ไม่บัฟนะครับอันนี้พี่เตือนก่อนนะถ้ามีอันไหนที่ฟังแล้วเป็นบัฟพี่ส่งมาเพียงคนเดียว100ทันทีนะครับเราไม่มีการต่อรองไม่มีการอดควรนะนั้นพูดต่อครับเอาโอเคให้จบเดี๋ยวไม่ค่อยพูดโอเคต่อเลยครับ
ตอนแรกก็ไปถามเขาที่คาสิโนแล้วเหมือนเขาก็บอกว่าแบบว่าหนูต้องการให้คนนั้นมาขอโทษหนูแล้วเขาก็แบบบ่ายเบี่ยงไม่มานู่นนี่นั่นแล้วพอไปที่แลนน้ำตาลอีกหนูก็แบบไปถามหาคนนั้นอีกเขาก็หนีหนีหนีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบสรุปหนูก็ไม่ได้เจอคนที่ต่อยหนู แล้วพอไปแลนน้ำตาล แล้วแต่ว่าตอนที่อยู่คาสิโนเขาจะบอกว่าไม่มีหลักฐานแต่ว่าที่คาสิโนเขาเป็นคนบอกเองว่าขอโทษไปแล้วแปลว่าอย่างนี้ก็คือยอมรับ
ครับ อันนี้หมายถึงว่าคนที่ขอโทษก็คือคนเนี้ยครับถูกไหม
ว่าต่อย ใช่ค่ะเขาบอกว่าแบบเออน้องขอโทษไปแล้วนะคะแต่ว่าตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้ยินแต่หนูก็จอดรถรอแล้วเผื่อวิ่งมาขอโทษที่รถแต่เขาก็ไม่มา
อ๋อ ครับ ครับ อันนี้คือต้นเรื่องที่เราเกิดความขุ่นเคืองแล้วกันถูกไหมต้นเรื่อง
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะ
คือหนูแบบพยายามจะคุยอ่ะ
ครับ โอเค
เขาหนี
เสร็จแล้วบอกพี่เสร็จแล้วเนาะ
ใช่เหรอคะ
โอเคอ่ะที่ DMH อ่ะตาเรา
ตอบแล้วค่ะ ก็แล้วเขาก็มากล่าวหาแบบไม่มีหลักฐานแบบเนี้ยพี่แล้วมาไล่ยิงน้องในแก๊งหนูตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่แลน้ำตาลก็มายิงหนูด้วยแล้วก็แบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับพวกหนูหรือเปล่าครับ แล้วไม่มีหลักฐานอะไรเลยอะว่าใครเป็นคนต่อยอะ
แต่เสียง
เราพอจำได้ไหมครับว่าใครเป็นคนต่อยเรารูปพรรณสันฐานหรือชื่อ
แต่เสียงพี่ซีรีส์อย่างเงี้ย
คือหนู
มันดูแมนๆดีนะ
เขาใส่เกราะเสื้อขาวค่ะแต่ว่าผมเขาจะออกสีแบบบอลบอลแบบไม่บอลมากขาวๆแต่ขาวๆทางบอลนะคะสองคนเขาต่อยกันเล่นอยู่ที่เบิกรถหน้าสภาแล้วทีนี้หนูวิ่งไปเบิกรถแล้วมันก็โดนพอดี
อืม อืม อ๋อ เอาแบบนี้ก็ได้ครับคือพี่แจ้งอย่างนี้ครับในกรณีเนี่ยที่เราเรียกกันมาเนี่ยครับเพื่อที่จากรับทราบกันว่าอาจารย์ DMH ยังงงว่าโดนเรื่องจากอะไรโอเคเขาชี้แจงแล้วว่าเขามีประเด็นมาสุดท้ายจริงไม่จริงพี่ไม่รู้เพราะเราไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือเราตอนนี้มีประเด็นกันทั้งคู่นะครับดังนั้นกรุณาเล่นกันอยู่ในกรอบด้วยนะใครหลุดกรอบพี่ก็ตบเข้ากรอบให้
เออสวย
แล้วเขาพูดลอยๆอย่างเงี้ยไม่มีหลักฐานอย่างนี้หนูก็พูดอย่างนี้ใครๆก็
ก็ อันนี้พี่ก็ไม่รู้ไงครับ
ตบเข้า
พูดลอยๆ
ไม่
กล่องให้นะ
ได้ดิ
โก
เออ
ไม่อันนี้เราก็ไม่รู้ไงครับ
โกโปรที่คาสิโนมีไหมที่เขาบอกว่าพูดแบบคาสิโนน่าจะมีคนโกอยู่นะหลายวันนั้นน่ะที่มีคนถือกล้องเยอะอยู่นะ
เปิด setting อยู่ครับปิด setting หน่อยครับ
สวย
คือหลักฐานเนี่ยอันนี้พี่ไม่รู้นะครับไปเตรียมกันมาเองแต่ที่เราเรียกกันมาคุยคือ DMH คาใจว่าเกิดจากอะไรฝั่งเขาชี้แจงว่าเกิดจากตรงนี้ทีเนี้ยแน่นอนว่าไม่มีหลักฐานการพูดคุยพูดกันไม่ตรงกันอย่างพี่บอกพี่ทำอะไรไม่ได้นะครับก็คงเรื่องนี้ก็คงต้องออกกันไปและพี่บอกเลยว่าจะไม่มีการลงไม้ลงมืออีก นอกเหนือจากมี story ที่ชัดเจนนะครับ
พี่กอบครับ
ครับ
แล้วหนูถามหน่อยได้ไหมว่าแล้วที่ LK Lady มาตามด่าหนูว่าเสียงเหมือนโดนหมูโดนเชือดอย่างเงี้ยมันเป็นการบูลลี่หรือเปล่าคะ
ครับใครไปร้านหญิงบ้านโฮปได้ไหม
สำหรับพี่นั่งปรึกษาแอดมินมาแล้วครับมองกันว่ามันก็ ไม่ได้ขนาดนั้นครับ อันนี้คุยกันบอกนะอันนี้คุยกันตรงๆว่าปรึกษากันแล้วว่ามันมีการเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นคิดว่าคำบัฟเหล่านี้มันส่งผลในสำหรับพี่มันมองว่า
ใครว่างไหมไป
มันเป็นคำบัฟที่รุนแรงแหละครับแต่ไม่ถึงขนาดบูลลี่
ร้านหญิงหน่อย
อันนี้ของพี่ซีรีส์ไม่เกี่ยวกับของหนู
สำหรับผู้พี่นะมันก็เป็นแบบ เราก็ต้องยอมรับอะว่าตอนนี้เราก็เสียงไม่ปกติจริงถูกไหมแต่ก็
ไม่ใช่ของหนู
มันก็คำด่าที่สมควรมันก็ไม่ควรแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่จะลงใบกันได้
ของหนูอยู่อีกที่หนึ่งหนูแจ้งไปอันนี้ของพี่ซีรีส์ไง
อันนี้คุยกับแอดมินเรียบร้อยแล้วครับ เหมือนกันครับก็มีการตักเตือนไปแล้วคำพูด
อ้าวแต่หนูไม่ใช่หมูอ่ะหนูเป็นคนนะพี่
นะครับ เข้าใจเขาเปรียบเปรียบแบบว่าเปรียบเปยด่ากันไงนึกออกไหม คุยกันแล้วนะตอนนี้อย่าลืมมันก็นิดนึงก็ต้องมีบ้างนะครับเนาะ
อ๋อ
อ่ะนั้น
หนูก็น้อยใจแย่ดิหนูเป็นคนไม่ใช่หมูอะ
ไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่อ่ะทีนี้พี่ขอสรุปให้ฟังครับในกรณี story คู่เรานะครับ
ของหนูต้องไปคุยกับแอดมินตรงนู้น
การซื้อเรื่องหลังจากนี้พี่ขอกรุณามีหลักเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดนะครับการจะขึ้นเรื่องกับพี่ใช้หลักฐานเป็นหลักนะหากกรณีมีการลงไม้ลงมืออีกกรุณามี story ชัดเจนนะครับก็คือมีหลักฐานชัดเจนอันนี้ถือว่าเราคุยกันครั้งที่หนึ่งทั้งคู่อันนี้พี่บอกทั้งคู่นะเพราะว่าพี่บอกแล้วหลักฐานพี่จับมือใครดมไม่ได้นะพี่เอาทั้งคู่
พี่ก๊อฟแรกเรื่องคำบัฟเมื่อกี้นะแบบว่า
ครับ
มันไม่รุนแรงก็จริงแต่อย่าย้ำบ่อยถ้าย้ำบ่อยๆก็โดนได้เหมือนกัน
อ่าใช่ ใช่อันนี้อย่างที่บอกครับว่ามีการเตือนไปแล้วดังนั้นหลีกเลี่ยงครับใช่ดังนั้นหลีกเลี่ยง
ใช่ เตือนกันไป เอาเด็กเรื่อง
หากมีการพูดอีกอะไรอีก
มันไม่แรงก็จริงแต่อย่าบ่อยอย่าบ่อยอย่าบ่อยมาก
หากมีพูดอีกอะไรอีกก็อาจจะมีตามไปที่บอกว่าเตือนเป็นการเตือนมากกว่าว่าให้หลีกเลี่ยงการใช้คำพูดหน่อย
สวย อุ๊ย
นะครับ โอเคตามนี้อันนี้พี่เตือนทั้งคู่นะครั้งหน้ากรุณามีหลักฐานมีอะไรให้ชัดเจนในการเริ่ม
เรื่อง
story นะครับหากไม่มีจะไปด่าจะไป บายนะครับแต่ไม่ลงไม้ลงมือก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ก๊อฟ
ครับเดี๋ยวเอาDMH
ขอบคุณค่ะ
ออกก็ได้ครับเอาไปก่อน DMH เอาไปก่อนก็ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คร
เอาไปก่อนแล้ว
ไปขอัไป
บ
โดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซ
โอ้ทะเลแสนงามอ้าว
ดอน อ้าวออกไม่ได้
ขอเปิดให้ลูก
ลุงหน้าเห่าลุงถอดรองเท้าหน่อย
สภาเปิดหน่อยได้ไหม เขาไม่เปิดไอ้เนี่ย
ไม่หายไม่เป็นไร
ไป
อย่าขำแรงนี้ หนูมาเต้นท่านี้ พี่ซิริมาเต้นท่านี้
ไหนเหรอ
ตรงนี้
ขอยืนอยู่ตรงนี้ก่อนได้ปะ
31ได้
โกอยู่ไหมอะ โกอยู่เหรอ
โกย เดี๋ยวค่อยพูด
ปิดเสียงแบบนึงมานี่ดิ ปิดเสียงแบบนึงแล้วมานี่ ไอยูไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเสียงมานี่มานี่เดินมาหาพี่
เอาไม่ต้องปิดเหรอ
เออไม่ต้องปิดเปิดปกติ อ่ะ ฮัลโหลอายุ